สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการของเรานะครับ จะนำท่านผู้ชมมาพบกับสิ่งที่เป็นมงคล หลากหลายชนิดนะครับ เริ่มตั้งแต่พระอริยสงฆ์ซึ่งบำเพ็ญอยู่ในป่า ครับ แล้วก็วัวห้าขา เต่า ซึ่งเป็นรูปหัวใจ และช้างน้อย ครับขอให้ทุกคนมีความสุข และประสบความสำเร็จ และโชคดี กับความหวังที่กำลังจะมาในวันที่ สิบหก แล้วก็วันที่หนึ่งของทุกเดือนครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตาม ขอให้ประสบความสำเร็จครับ